พระเยซูสิ้นพระชนม์มีประโยคนี้ครับ ปีลาตเขียนไว้ข้างบนที่ไม้กางเขนนะเขียนว่าเยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของพวกยิว นะครับ แล้วปรากฏว่า ตัวย่อของแต่ละวรรค ไปตรงกับพระนามของพระเจ้าพอดีเป๊ะเลยนะครับพูดง่ายๆคนยิวรู้สึกสยองขวัญ เมื่อเห็นพระนามของพระเจ้าสูงสุดพระเยโฮวาเนี่ยพระนามของพระองค์ไปอยู่เหนือ ศีรษะของพระเยซูที่ไม้กางเขนนะครับปีลาตไม่รู้หรอกครับ ว่าเขาเขียนเป็นภาษาฮีบรูแล้วไปตรงกับพระนามของพระเจ้าผมจะให้พี่น้องดูนะฮะดูคำนี้ฮะ เยซูนะครับยศ เยซูเยชูวา ฮานาซารีนนะครับ ฮานาซารีนแปลว่าชาว นาซาเรต วาเมเลกกษัตริย์ ฮายาฮูดิมของพวกยิว แสดงว่าอะไรครับ คำที่ปีลาตเขียนไว้เนี่ย คือพระนามพระเยโฮวา ทำให้คนยิว บอกว่าเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยไม่เอาแบบนี้ ให้บอกว่าเขาว่า เขาเป็นกษัตริย์ของพวกยิว อย่าเขียนว่ากษัตริย์ของพวกยิวให้บอกให้บอกว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าเราเป็นกษัตริย์ของคนยิว ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม เพราะคนยิวเห็นประโยคนี้ครับเยชูวา ฮานาซารีน วาเมเลกฮายาฮูดิม พระนามของพระเยโฮวาที่สำแดงแก่โมเสส ถูกเขียนไว้เป็นตัวย่ออยู่เหนือ ศีรษะของพระเยซู เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจอนะเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ย รู้แล้วครับว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น ความหมายนัยสำคัญในฝ่ายวิญญาณก็คือ พระเยซูคือ พระเยโฮวาของอิสราเอลนะครับคนยิวนั้นตรึงพระองค์